รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคน เดินทางจากระยองไปสุวรรณภูมิกันครับ ว่าเราจะเดินทางกันยังไงนะครับ อันดับแรกกันเลย เดินทางมาที่บขสใหม่จังหวัดระยองนะครับ แล้วให้ทุกท่านซื้อตั๋ว ปลายทางโฮมโปรบางพลีนะครับโฮมโปรบางพลีหรือโฮมโปรกิ่งแก้วนั่นเองนะครับ สำหรับการเดินทางระยองไปบางพลีนั้น ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ต้องเผื่อเวลาในการเดินทางแล้วก็เผื่อเวลาการไปสนามบินเช็คอินด้วยนะครับ เมื่อมาถึงหน้าโฮมโปรบางพลีนะครับ ให้เราเดินไปที่สะพานลอยนะครับ สะพานลอยข้ามฟากไปยังตลาดกิ่งแก้วนะครับ ขึ้นสะพานลอยไปเลยครับ ไม่ต้องลุกลี้ลุกลนไม่ต้องหันซ้ายหันขวาไม่ต้องงงนะครับ เมื่อเราข้ามสะพานมาแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องงงนะครับ ให้มองไปข้างหน้าตรงๆนะครับ ก็จะเห็นรถแท็กซี่ต่อแถวนะครับ เราก็เดินขึ้นไปเลยครับ ขึ้นคันแรกที่อยู่หน้าแถวนั่นแหละครับ ขึ้นไปเลยครับ แล้วบอกเป้าหมายของเราคือไปสนามบินสุวรรณภูมิ ผู้โดยสารขาออกครับผม ก็จะใช้เวลาเดินทางจากบางพลีไปสุวรรณภูมิประมาณ 30 นาทีนะครับ แท็กซี่ก็จะมาส่งเราที่สุวรรณภูมิขาออกนะครับ ชั้น 3 เราก็เดินเข้าไปในสนามบินเลยนะครับ เพื่อหา สายการบินที่เราจองตั๋วออนไลน์ไว้นั่นเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะบินราคาถูกก็ให้ทำการจองตั๋วออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำการเดินทางจากจังหวัดระยองไปสนามบินสุวรรณภูมิแบบง่ายๆนะครับ คลิปต่อไป อยากชมอะไรนั้นคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณข้อมูลจาก Google Map นะครับ